เรือยอชต์นี่นะ ใช่เปล่าวะ <laughs> ดีนะที่ไม่มีถึง7ลำ ถ้ามันมีถึง7ลำเมื่อไหร่นะ ติดเลทนะเนี่ย <laughs> โอเค อู้เมื่อกี้สาว อู้สาวสวยเดินไปอ่ะ เฮ้ย นี่มัน อุ้ยทำไมมือมันอย่างนั้นนะ เฮ้ย หน้าคุ้นๆเมื่อกี้
Sir, I think you need to see this.
ท่านคะ ฉันมีอะไรบางอย่างให้คุณดูนะ ฮะคุณต้องดูจริงๆนะฮะ
Sir, you really need to see this.
<laughs> ทำเสียง
What?
อะไรเหรอ
It's a gift
เป็นของขวัญนะ
from an old connection.
จาก
It's been off the grid for a couple of years now.
ผู้ติดต่อเก่า
Codename Birdie.
คนเนมชื่อเบอร์ดี้
Aha! We codenamed a guy Birdie.
โอ
No wonder he went off the grid.
้ เบอร์ดี้เหรอ โอเค มันทำอะไรให้หรือหนู ดูสิ อะไร อะไร เอ๊ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกล่องคุณวะ เฮ้ย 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 กล่องแล้วนะ เอาเปิดแป๊บ ดูซะ We have a mutual problem เรามีปัญหาใหญ่แล้ว
47.
47
Be dead.
ตายสินะ เฮ้ย นี่มันกล่องนี่ของ
Give the bird what he wants.
47 นี่หว่า ส่งนกรู้ไป
Find 47 at any cost.
<laughs> หา 47 หา 47 โอเค เฮ้ย คุณอ่ะ เอ้ย เนี่ยกล่องของเราเนี่ย แต่ อ๋อ ไอ้เบอร์ดี้มันเอาของมาให้เหรอฮะ ของมาให้เหรอฮะ เฮ้ย เบอร์ดี้มัน ทรยศ ทรยศเราเหรอ <laughs> เฮ้ย แย่ ไปไหนวะ <laughs> มา เดี๋ยวเราเท้าความเดิมตอนที่แล้วกันเลยนะครับ คือนะ ในโรสวูดเนี่ย เราเนี่ย ก็ไปที่นู่นใช่ปะ ไปที่ที่เราส่งวิกตอเรียให้กับแม่ชีคนนึงนะครับ แล้วเมื่อเราไปถึงเนี่ย เราเพื่อไปปกป้องวิกตอเรียจากพวกคนจะมาตามล่าใช่ปะล่ะ ใช่ แล้วตอนนั้นก็มาตามล่าพอดีนะ พอตามล่าเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เลยตัดฉากไปถึงนู่น เราก็เจอเวดนะครับ เจอไอเวดนะครับ ไอเวดมันจับตัววิกตอเรียไปครับ ซึ่งมันจะเทียบ จี๊ดจี๊ดแล้วฆ่า นี่ อะไรวะ มาแมรี่มั้ง เนี่ย ซิสเตอร์แมรี่อ่ะ โดยไอเรนนี่นะ ใช่ พอเราฆ่าไอเวดเสร็จปุ๊บนะครับ นะ ตัดฉากไปอีกแล้ว พอฆ่าไอเวดเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอเรนนี่มันก็เอาตัววิกตอเรียไป มันแถมยังเอานี่ระเบิดอีกด้วย ระเบิดขู่ เฮ้ย นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ได้ข่าว เอ้ย ได้ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ย มันเรียกว่าอะไรนะ ลืมแล้ว อ๋อ ใช่ครับ แล้วเขาได้รับการติดต่อมาจากเบอร์ดี้นะครับ ก็ทำไมเราคิดไม่ออกวะ นะครับ ได้รับการติดต่อมาจากเบอร์ดี้ใช่ป่ะ ว่าให้มาที่ร้านขายปืนน่ะ ในโฮปเนี่ย ที่โฮปอ่ะ นะครับ ตามเนี้ยครับ ต้องให้ต่อครับ ใช่ไหมเฮ้ย มันเท่าคำเดิมของ part ก่อนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ part ก่อนมันเป็นไอ้นั่น มันเป็นแบบไปตามหาบาร์เทนเดอร์ แล้วก็ เอ้ย ไปหาบาร์เทนเดอร์ แล้วก็บอกถามถึงเรนนี่ เฮ้ย เริ่มมึนแล้วครับ ตอนนี้ผมนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ก็เหมือนมันคล้องจองกันนะครับ ใช่ครับ แล้วเราก็ได้ข้อมูลมาจากไอ้ไม้ขีดไฟนะครับ <laughs> นะครับ เฮ้ย นะ ถ้าใครเรียบเรียงได้ก็ไปเรียบเรียงในสมองกันเอาเองนะครับ เฮ้ย ทำไมนานจังเลยวะ เฮ้ย นานจุงเบยอะ Hitman Absolution เย้ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ลืมสวัสดี อันนี้นะครับพบกับผมนะครับนาย SkyAssisZ นะครับ Assist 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 นะครับ กับเกมอะไรวะ HI นะครับครับ HMA นะครับ Hitman Absolution นั่นเองนะครับ เย้นะ Hitman ภาพความสมบูรณ์แบบ เย้โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากเลย แล้วทำไมยังไม่มาสักทีเฮ้ยไม่เร็วสิครับพี่ครับ เร็วสิครับ ผมให้เวลา5วินะครับ 1 2 3 4 5 5 5 5 Part 2 Birdie's Gift ของขวัญจากเบอร์ดี้เฮ้ยนี่ครับร้านขายปืนแมกกามาวเฮ้ยแมกกามาว <laughs> Welcome to Megamall Gun Shop ใช่ป่าวะอ่านไม่ทัน เฮ้ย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 นี่มันอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยหรือว่านี่มันไอ้เบอร์ดี้บอกว่าให้มาเอาของเฮ้ยหรือว่าจะเป็น Silver Baller ทุกท่านครับนั่นมัน Silver Baller ครับที่เราใช้เคยที่ใช้ในตอนแรกนะครับในตอนแรกเลยนะครับในตอนแรกก่อนที่เราจะส่งปืนให้กับเบอร์ดี้นะครับนั่นแสดงว่าเบอร์ดี้เอามาเก็บไว้ที่นี่ดิมันไม่เอาเขาบอกว่าของมันไม่ขาย
I could just take them.
ฉันต้องการมันนะดูนายดูไม่เหมือนโจร เลยนะ
It wouldn't be stealing.
ก็ไม่ได้มาขโมยนี่หวะมองมองมองอีห่าใครมีอีห่านี่บอกอะไรให้นะถ้านายอยากได้มันจริงแล้วก็นะนายต้องไปยิงอ่ะไปยิง a girl ฮะยิงผู้หญิง <laughs> Depend on the girl เออ
Depends on the girl.
Any of grey เป็นพวกชิดมาก เฮ้ยเพื่ออะไรวะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเฮ้ยช่างเถอะครับเขาบอกเหมือนให้ไปหาอะไรผู้หญิงผู้หญิงแล้วมันทำไมมันชี้ไปทางนู้นเดี๋ยวนะไอ้ปิ๊บเก็บเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวสำรวจพื้นที่ก่อนครับเฮ้ยนี่มันโอ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรวะเก็บ <laughs> เฮ้ยเจ๋งครับถือปืนในร้านแล้วไม่ว่าเว้ยเฮ้ยดูกระสุนโอเคเก็บเดี๋ยวนี่อะไรปืนมาสองไม่เอาดีกว่าปืนนี้ก่อนนั่นมันปืนแก๊ปใช่ป่ะเปลี่ยนเสื้อได้ป่ะเปลี่ยนเสื้อนี่จะเปลี่ยนเสื้อซะหน่อยเดี๋ยวครับพี่ครับพี่ดูหน้าตาดีนะครับโอเคเก็บของอะไรอะลองดูสิ Be careful ระวังด้วยอะไรวะ Be care the อะไรฮะอ่านไม่ออก There are not toy มันไม่ใช่ของเล่นโอเคเออเราต้องเก็บกระสุนนะครับนี่มีปืนใหม่เอ๊ะเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันไรเฟิล sniper rifle ใช่คาโซ่วะไม่ใช่นะไม่ใช่คาโซ่เอ้ย What is this เออเออเอ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอา มีคนเห็นเราครับช่างมันเถอะ <laughs> อะไรวะ มันคืออะไร
Excuse me, getting a little close.
ไม่รู้ครับมันคืออะไรผมก็เอ้ยปืนอะไรวะนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยสองปืนเยี่ยมได้ครับ <laughs> แล้วมีคนเดินไปนั่นเหรอ เฮ้ยไอ้ตรงนั้นอะไรอ่ะ เห็นนะครับ นี่เห็นแล้วไม่สนใจเรานี่อะไรอ่ะ เฮ้ยคีย์การ์ด หนีหนีหนีแล้วเข้ามาอย่างนี้ทำไมวะ อืมแถวนี้มีอะไรมั่งดูซิ ไม่มีอะไรเลยมีไอ้เฮ้ยหูฟังอยากใส่หูฟัง เอ้ยมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ยโอ้โหทุกคนดูสิครับคะแนนลบไปแล้ว1,300เออช่างมันเถอะไม่ค่อยสนใจคะแนนเท่าไหร่แต่คะแนนก็เป็นสิ่งดีนะบางครั้งอะถ้าใครขึ้นมาตรงเนี้ยโดนยิงหมดแหละตามนั้น เดี๋ยวนะแล้วจะเข้ามาตรงนี้ทำไมวะ เอ้ยมีคนขึ้นมาเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนเห็นอะไรมันขึ้นมันแวบมาทางนี้มันแวบมาทางนี้ มีอะไรปะมีอะไรปะ ไม่มีนะเมื่อกี้เหมือนเห็นไฟมันแวบมาทางนี้ ตกใจหมดเลยอุ้ยไม่มีที่ซ่อนด้วยตรงเนี้ย มีที่ปีนนั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะมีคนไปทางนู้นเหรอ เฮ้ยใครวะ ต้องค่อยๆตามติดชีวิตสัตว์โลก <laughs> ใจเย็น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  เดี๋ยวนะนั่นอะไรนะครับ เดี๋ยวนะครับมันคืออะไร โอเคมีใครไหม ลงกันเอ้ย โอ้โหยิงปืนกันกระหน่ำเลย <laughs> นี่ถ้าแบบถ้าเราแบบยังไงนะถ้าเราพลาดไปนิดเดียวเนี่ยแล้วก็ทำอะไรให้มันโกรธนะ สนุกเลยงานนี้นะครับเดี๋ยวนะโอ้โหมีเป้าเรือนเฮ้ยน่ายิงอ่ะเอ้ยเอ้ยน่ายิงเฮ้ยจริงอ่ะเอ้ยน่ายิงครับเอ้ยมีใครอยู่ข้างล่างวะนะ เฮ้ยน่ายิงอะครับทุกท่าน ลงแล้วกัน เอ้ยน่ายิงว่ะเดี๋ยวลองยิงดูดีกว่า <laughs> ที่นี่จะมีอีเวนต์เปล่าที่นี่อะไร ดีเคนคีย์การ์ดเหรอ อ่ะคีย์การ์ดเยี่ยมอ่ะแหมหยิบคีย์การ์ดมาด้วยเลยเป็นอะไรที่สดใสอันนี้อะไรวะ โน้ตเก็บโน้ต อีเวนต์ครับโอเคได้เทปมาเทปใสๆโอ้โห1,300พอดีเป๊ะโอเคครับถือว่าโอ้โห โอเคถือว่าเราถ้าเราพลาด <laughs> กราดอย่างเมามันเลยอย่างงี้เดี๋ยวครับมีกระสุนให้เก็บอีกไหมไม่มีใช่ปะ โอ้โหดูข้างบนอะไรเนี่ยแอร์อะไรก็ไม่เต็มหมดเลยแล้วไงต่อ นี่นะครับนี่สามารถยิงได้นะครับนี่ก็เช่นกันนะครับไหนวะนี่ไงอันนี้นี่ก็ยิงได้นะครับ <laughs> นะครับ ไอ้นั่นอ่ะไอ้ dark mode นะครับจำได้ป่ะครับ dark mode ใน Rosewood อะ Rosewood อะที่ผมไปลองยิงอะอันนั้นผมก็ไม่รู้นะผมแค่ลองโยนมาทีนึงแล้วค่อยยิงดูว่าผมปรากฏว่ามันยิงได้ว่ะ <laughs> Dark mode dark mode จำไว้นะครับ dark mode เดี๋ยวตรงนี้มีอะไร ไปไหม มีทางขึ้น ทางขึ้นไม่เอาเราขึ้นไปเราถูกเจอแน่นอน เราค่อยๆเลียบไปเอ๊ะนี่อะไรวะเฮ้ยคาโซ่ เยี่ยมคาโซ่อุ้ยปืนขั้นเทพ เอาเอ้ยโอเคปืนอยู่นี่ คาโซ่เออก็ปืนนี้โอเคได้ครับเยี่ยมครับอยู่แล้วเอาไว้สองคนเล่น สองน้องสาวๆ อะไรนะเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะครับ อย่าใส่ใจเลยกันนะ <laughs> เฮ้ยเจ๊ เฮ้ยโอ้โห มันก็ยิงกันแบบสะใจเลยนะแล้วเราจะไปยังไง เพิ่งนะ ทำไมเราต้องมาทางนี้เลยวะ เรียบไว้เรียบทางรถไฟเฮ้ยเรียบไปเรียบไปเฮ้ยเชียง cover ปึ๊บปึ๊บ กลับทางเดิมก็ได้มาไม่งอไม่งอครับไม่งอ โอเคไม่งอไม่งอ เดี๋ยวนะตรงนี้มีทางไปปะ ตรงนี้เป็นโอ้เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรไหมดูก่อนนะครับ มีเป็นทางเลยเหรอโอเค มีแต่คนสนใจข้างบนไม่มีใครสนใจเอ้ยนี่ไงมีทางปะ เฮ้ยเยี่ยมครับมีทางไปครับ เฮ้ยเปิดตู้ มีใครกำลังจะมาไหมไม่มีนะเอ้ยมีปืนว่ะ นั่นครับมีปืนครับ เอาเฮ้ยตรงนั้นมีคนอยู่ แย่สิครับ <laughs> งานนี้งานหยาบครับทุกท่านนะครับ ทำไงดีวะเดี๋ยวนะครับ เราสามารถเลียบตรงนี้เลียบทางตรงนี้ไปได้หรือเปล่าเฮ้ยเลียบได้เลียบได้เลียบเลยเลียบเลย โอเคเราค่อยไปมันไม่รู้หรอก ใช่ใช่มันไม่รู้หรอก โอ้โหโคตรโง่เลย มองไม่เห็นข้างล่างอ่ะ เหมือนจะมีคนไปทางมาเดินมาทางนั้น The guard watching การ์ดดูอยู่ห้าม เดี๋ยว hit at test ข้างในมันมีอะไรวะ ทำไมมันคือเอ้ยมีอะไรตรงนั้น อะไรนะมันดุมดุมนะครับเดี๋ยวให้การ์ดไปก่อน เราไปตอนนี้ไม่ได้หรอกผมว่า นี่ไม่มีใครเห็นเราอีกเหรอเนี่ยโอ้ไอ้ลุงคนนี้เฮ้ยไอ้ลุงคนนี้เขายิงอะไรวะ
Hey, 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 hey! Listen to me.
อะไรวะอะไรวะ
I tell you about my nose?
เกิดอะไร ขึ้นเกิดอะไรขึ้น
You just stop it, okay?
อุ้ยจะหลบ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 อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคอันนี้มีอะไรไหมเดี๋ยวเราให้มันปิดก่อนนะเฮ้ยมันมีหน้าต่างเข้าด้วยหรือว่าจะเป็นทางเข้า เอา มีทางเข้าดีๆก็ไม่บอกผม โอเคมีที่แอบเมื่อกี้ไอเมื่อกี้เหมือนผมเห็น ไอลุงหนวดแว่นนั่นนะเอ้ยเปิดได้เว้ย Open Safe เดี๋ยวนะ มันบอกอะไรไหมไม่บอกเลย ไอลุงหนวดไอลุงที่มันแบบใช้ไมโครโฟนพูดนะเออนะครับ มันทำอย่างนั้นมันเข้ามาในนี้ใช่ป่ะฉะนั้นมันน่าจะเข้ามาอีกนะครับ เพราะระบบของเกมมันเดินซ้ำไปซ้ำมาต้องรีบแล้วมันคืออะไรวะในนี้ โอเคเปิดมาฮึบกุญแจ You got the key กุญแจไว้ทำอะไรวะ นี่เนี่ยนะโอ้ผมเริ่มมึนนะชีวิตนี้ เป็นอะไรที่ผ่านเลยไปนะครับ โหตอนนี้ดูการช็อปสิครับ <laughs> ขนาดได้ evidence เนี่ยอันที่จริงแล้วตอนเราได้ evidence เนี่ยเราน่าจะได้คะแนนมาประมาณ 1,300 นะ แต่มันนะช่างเถอะโอเคปล่อยไปนะครับปล่อยไปนะครับชีวิตอันแสนสดใส เราได้คีย์มันจะไปทำอะไรเดี๋ยวนะเอ้ยอะไรอะ ลิลลี่แมกกา มาวทารัส471โอ้โหคะแนนสูงสุดด้วยเนาะใครเนี่ยข้างล่างพีเตอร์ไวท์ฟิล เซฟดับเบิลทารัส35โอ้โห35 35จำไม่ได้เอ้ยเพิ่งนะ คุณชื่ออะไรนะแมกกามาวเอ้ยแมกกามาว แมกกามาวแมกกามาว เฮ้ยเพิ่งนะทำไมชื่อมันคุ้นๆวะ แมกกามาว เจ้าของร้านหรือว่าไงหรือว่าเป็นลูกสาวหรือว่าเป็นอะไร หรือว่าเป็นลูกสาวลูกชายเอ้ยลิลลี่เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง เฮ้ยกดได้ว่ะ กดได้แล้วว่ะ หรือว่าไอ้กุญแจเมื่อกี้มันเป็นตัวเปิดวะเอ้ยหรือเป็นคีย์การ์ดเอ้ยคีย์การ์ดมันใช่ที่ไหนเล่าคีย์การ์ดสำหรับรูดนั่นแสดงว่ากุญแจ เอา ฟุกนะครับฟุกถือว่าฟุกนะครับงานนี้งานหยาบครับ มีอะไรไหมตรงนี้โอเค นี่ โอ้เขายิงกันเมามันครับเอ้ยเราน่าจะลองนะครับ
Well, hey there, cowboy.
เอาไงครับบอย
I hear you're up for a match.
ฉันจะได้ยินว่าฉันได้ยินมาว่านายอยากแข่งใช่ไหม
Go on ahead and pick out any gun you want from that store over there.
เอาเลยหยิบกันหยิบ ปืนมาเลยตรงในข้างในก็ได้ใน
Once you picked out your piece,
store ก็ได้
come on back and we'll run it.
จะลองหน่อยได้ไหมล่ะ
And don't worry about ammo. As long as you're competing,
ไม่ต้องห่วงกับเกี่ยวกับ ammo
you can use all you want.
อ๋อใช้ได้ตลอดจริงนะโอเคเขาบอกให้ลองใช่ป่ะครับ ให้ลองเหรอครับได้ครับให้ลองได้ครับแล้วให้ลองแล้วทำอะไรต่ออึ๊บ เอ้ยปืน มีอะไรจะโผล่มา เอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยยิงไม่ค่อยแม่นปืนอยู่ด้วย20ผมยิงไม่ค่อยแม่นปืนอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เต้นแบบกระตุกอย่างนี้เอา1คะแนนโอ้ยเอ้ยนั่นอะไร เอ้ยเอาโหยไม่ค่อยแม่นเลยเดี๋ยวนะครับ งานนี้มันต้องงานหยาบชัดๆชีวิต อยู่ไหนวะ กราฟิก sound เอ้ยกราฟิกเอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยเอ้ยอะไรวะอ๋อนี่ไง mouse and keyboard โอเคโหใครเลื่อนมาสักสุดนี่เลย ช้าๆหน่อยแล้วกันผมก็ไม่ โอเค ประมาณนี้1 นาทีเราต้องจัดเวลา1 นาทีเองเหรอเอ้าไม่ทัน เป็นไงตรงนั้น20คะแนน จัดเวลาครับท่านเอ้าเอ้ยเผยยิงก่อน10คะแนน เออไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็วได้ไม่เร็วเอ้ย instinct ใช่ป่ะนี่ไง มันบอกให้ใช้ instinct จัดเลย1 instinct มีวันหมดนะครับเวลาเราใช้อย่างเงี้ย point shooting เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เอ้ากด ทำไมมันอยู่ดีก็หน่วงนะครับผมไม่ได้ทำนะมันหน่วงเอง
Perfectorino.
เอ้ยกำจัดเวลากี่นาทีนะ1 นาที1 นาที ไม่รู้สินะไม่รู้สิเอ้าทำไม คะแนนโอเค เฮ้ยตัวนี้ใช้นี่ละ โอ้โหมากันเป็นหมู่คณะหมาคณุ หนึ่ง สอง ไอ้สาม แล้วก็สี่เอ้ย instinct จะหมดแล้วครับ แล้วยิ่งปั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 ง นะ
Bad for a Bangarino.
หล่อเลยงานนี้ เอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยยังไงเมื่อกี้เห็นอยู่ เรายิงแล้วมันจะค่า instinct จะขึ้น เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน เวลาเรายิงได้แล้วค่า instinct จะขึ้นนะครับเยี่ยมเลยปังแปงปุ้ง ก็เอ้ยทำไมคะแนนลิลลี่471เหรอ อ๋อหรือว่าเราให้เรายิงให้ได้เกินกว่านั้น เพื่อทำอะไรก็ไม่รู้นะอุ้ยไม่โดนเลยได้หนึ่งแค่หนึ่งเอง โอ้ยยังไงดีเนี่ยงานนี้งานหยาบชัด เฮ้ยหมดเอ้ยหมดแล้วโอ้โหหมดเลยแปงแปงแปงเอ้าได้อีกโอ้โห20 20เอ้าไม่โดน นี่ไงแต่ละ ต้องสูดหายใจเข้าลึกก่อนยิง เพื่อให้คะแนนมันดูดี ไหนอีกวะ เนี่ยเดี๋ยวเอ้าไม่ทัน instinct เหรอ instinct ไงเอ้ามีคนอยู่ตรงนี้ แล้วไงต่อครับเอ้ยคะแนนถึงแล้วถึงแล้วเอ้ยถึงแล้วเร็วเร็วเร็วหน่อย
Bullseye.
เอาเอ้ยโอ้โหได้แค่นี้เหรอ20เยี่ยมคะแนนเกินแล้วครับทุกท่านครับไงต่อครับ เอา เย้ complete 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 ครับครับ complete ครับเย้ เย้
Dang.
เยี่ยมมาโอ้ โหนายชนะฉันไงล่ะ
You beat me fair and square.
<laughs> งงดิงงดิ47 47เอา เอา <laughs> อะไรวะได้ปืนนี่เหรอเอ้ยหรือว่า อ๋อนั่นเป็นเจ้าของหรือว่านั่นจะเป็นเจ้าของใช่ป่ะเจ้าของร้านใช่ป่ะแล้วถ้าเราชนะแล้วมันก็จะให้ปืนนี้มาตามที่เราต้องการ อ๋อ we have a mortal problem อ้าว เอ้ยเบอร์ดี้ เอ็งให้ของมา ให้เราฆ่าไอ้นี่แล้วไอ้ฝั่งหนึ่งก็ให้เราให้มันมาฆ่าเราเอา เฮ้ยไอ้เบอร์ดี้ เอ็ง เอ็ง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 อยู่ฝ่ายไหนเนี่ยวันเนี้ยตามนั้นนะครับเฮ้ยอยากแข่งอีกอะเรามีปืนคู่ใจแล้วอะได้ปะได้ปะ อยากแข่งอีกอะ อีกรอบอะ ได้ด้วย ได้ด้วย ลิลลี่โอ้ยขนาดลิลลี่เหมือนเดิมอีกแล้ว นี่โหหล่อเลย เอาโอ้ยพอเหอะ
So, did you win? Have you beaten my sweet Lily?
ไป เราเดินกันครับ เขาบอกว่าให้ออกจากร้านใช่ปะ เอ๊ะเพิ่งนะ ปรับต่อมันเดี๋ยวมันจะไม่ลื่นคราวนี้มันไม่ลื่นแล้วไม่ลื่นไม่ลื่นจริงเมาส์เนี่ย มันเลื่อนยากครับเมื่อกี้ เฮ้ย โอเคได้พอก็พอจะได้อยู่นะครับ <laughs> โอเคไป ได้มา7,000ก็รวมแล้วเป็นประมาณ15,000อ้าว14,000โอ้โหนึกว่า15,000แหม่ คำนวณพลาดไปนิดเดียวเองอ่ะ ไปเลยใช่ปะโอเคไปเลยไปเลย ไปดิไปดิเอ้า โอเค Control reading อ่ะ Control breathing Hold steering aim <laughs> โอเคครับ เยี่ยมนะเวเทเรียน นี่ได้ของอะไรมาบ้างชาเมเลียนยังไม่ได้หมดเลยนี่อะไร โอ้สูตรออลลี่อยู่แล้วดิ อุ้ยยังไม่ได้ใช้นี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมค่อยไปใช้ <laughs> ลองใช้ดีกว่า ไปยิงเล่นนาคาโซ่ยังไม่ใช้เลยโฮปโพลิส ตำรวจของโฮปเหรอเบสบอลแบทเอ้ยเหมือนเคยเจออยู่ข้างๆคีย์การ์ดใช่ป่ะเออไม่หยิบอ่ะ Assassin Signature อะไรวะ โอเคครับโอเคเอาเป็นว่านะเดี๋ยวคลิปหน้านะ ทำไมคลิปนี้ต้องเอาของไปจากเบอร์ดี้ดีวะอ๋อ เฮ้ยเบอร์ดี้อย่าให้รู้นะว่าเอ็งอยู่ฝ่ายไหนนะถ้าเอ็งอยู่ฝ่ายมันนะหัวได้หลุดแน่ <laughs> นะครับสำหรับเกมนี้เอ้ยคลิปนี้สิครับ <laughs> คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเอ้ยลูกซองว่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบายเย้